สวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้นะคะพิงกี้พามาดูบ้านติดทะเล สองร้อย เมตรนะคะ หลังหาดอ่าหลังหมู่บ้านจะเป็นหาดที่สามารถเล่นน้ำได้เดินไปได้เลย ค่อนข้างเป็นส่วนตัวมากเลยนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เป็นบ้านที่ฟังก์ชันครบคาราโอเกะโต๊ะสนุกเอ่อโต๊ะพูลนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ มีคาราโอเกะด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นสระว่ายน้ำมีสระเด็กด้วยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาดูบริเวณรอบๆบ้านนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ มีส่วนของสระเด็กนะคะ มีสวนกว้างเลยนะคะ มีห่วงยงห่วงยางให้เลยนะคะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำและใกล้หาดนะคะ ใกล้หาดอ่าอยู่ที่พระตำหนักนะคะ อยู่ที่พระตำหนัก ใกล้หาดเพียง สองร้อย เมตรนะคะ สระว่ายน้ำนะคะ มีส่วนของสระเด็กด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านนะคะ อ่าเขียวชอุ่มเลยนะคะ บ้านสวยน่ารักนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวปาร์ตี้มีสระว่ายน้ำปิ้งย่างได้ทำอาหารได้ มีโต๊ะพูลนะคะ มีโต๊ะพูลด้วยแล้วก็มีคาราโอเกะนะคะ ใครที่กำลังหาบ้านหลังนี้แนะนำมากเลยนะคะสำหรับครอบครัวนะคะที่มาปาร์ตี้พักผ่อนชิลๆแล้วอยากเดินไปทะเลได้นะคะ หลังนี้ตอบโจทย์มากเลยน่ารักมากๆเลยนะคะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำมีห่วงยางให้มีอ่าถาดลอยน้ำนะคะ แล้วในส่วนของสระเด็กก็มีนะคะ ที่อาบน้ำกลางแจ้งก็มีแล้วก็จะมีอ่าตรงนี้เป็น สระว่ายน้ำนะคะ นี่สระค่อนข้างใหญ่นะคะ มีเก้าอี้ปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำหลายจุดนะคะ ตรงนี้ก็จะ ทำอาหารได้นะคะ ปิ้งย่างได้นะคะ มีร่มนะคะไม่ร้อนบริเวณบ้านสวยน่ารักนะคะ บริเวณบ้านสวยน่ารักเลยนะคะ นี่มีถาดลอยน้ำด้วยนะพิงกี้พาดูบริเวณรอบๆบ้านนะ บ้านสวยมากๆเลยนะคะ สวัสดีทั้ง อ่าสิบสี่ท่านนะคะ พิงกี้พาชมบ้านบลูฮาวายนะคะ บ้านสวยนะคะ บ้านสวยนะคะ ใกล้ทะเลเพียงสองร้อยเมตรนะคะ ใกล้ทะเลเพียงสองร้อยเมตรนะอ่าดูหลายๆมุม พิงกี้พาดูหลายๆมุมนะคะ สวัสดีค่ะ พิงกี้อยู่ที่บ้านบลูฮาวายสี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำนะคะ มีคาราโอเกะโต๊ะพูลสระว่ายน้ำนะคะ มีสระเด็กด้วยนะคะ ร่มรื่นมากๆน่าอยู่มากๆเดินไปทะเลนะคะ เพียงสองร้อยเมตร เดี๋ยวนะคะหลังไลฟ์พิงกี้จะพาเดินไปหาส่วนตัวหลังหมู่บ้านนะคะ เดินไปหาส่วนตัวหลังหมู่บ้านเลยนะคะ เป็นบ้านแบบว่า น่าพักผ่อนมากๆเลย มีถาดลอยน้ำนะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่ได้เลยนะ เดี๋ยวพิงกี้พาดูนะคะ ในส่วนของ อ่าห้องห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นนะ ส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องโถงใหญ่นะคะ ห้องโถงใหญ่นะคะ นะคะ มีคาราโอเกะนะคะ แอร์ทั้งหลังมีลำโพงแล้วก็มีโต๊ะพูลด้วยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูโต๊ะพูลนะ มีเคเบิล ไวไฟ นะคะ ตกแต่งสวยงามหรูหรานะคะ อ่า โต๊ะพูลก็ยังใหม่มากนะคะ โต๊ะพูลก็ยังใหม่มากเลยนะคะ สวัสดีทั้ง สิบแปด ท่านนะคะ พิงกี้อยู่ที่บ้านบลูฮาวาย บ้านสวยสี่ห้องนอนนะคะ บ้านสวยสี่ห้องนอนนะ อ่า สวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ โต๊ะพูลก็แบบว่าน่าเล่นมากๆนะคะ อ่า เดี๋ยวพิงกี้พาดูห้องนอนแรกเลย ห้องนอนแรกนะคะ ก็จะอยู่ เป็นวิวสระ เป็นวิวสระนะคะ สวยมากๆ พิงกี้ชอบอ่าห้องนี้มากๆเลย สำหรับใครที่จองบลูฮาวายนะคะ แนะนำให้แบบว่าเลือกหลัง เลือกห้องนี้ห้องแรกเลยนะ ก็คือแบบว่านอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาเห็นสระว่ายน้ำนะ นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาเห็นสระว่ายน้ำนะคะ อ่า และที่สำคัญห้องนี้มีอ่างจากุชี่ด้วยค่ะ มีอ่างอาบน้ำนะคะ แช่น้ำสบายใจนะ ห้องน้ำกว้างมากยังกับห้องนอนนะคะ ห้องน้ำกว้างมากยังกับห้องนอนนะ ดูสิคะ เออ แล้วก็แบบว่ามี ห้องอาบน้ำแยก อ่า ให้ดูหลายๆมุมนะคะ อันนี้แค่ห้องน้ำก็ใหญ่แล้วนะคะ ห้องน้ำก็ใหญ่แล้วนะ เออ อันนี้คือห้องนอนแรกนะคะ อ่า ห้องนอนแรกนะ แล้วก็จะมีแบบว่าห้องแต่งตัวนะคะ วิว วิวสวยมาก วิวสระว่ายน้ำ อ่า ห้องนี้จะมีที่นอนเสริมสำหรับใครที่มีเด็กนะคะ นอนได้สามคนนะคะ เตียงก็ใหญ่หกฟุต ผ้าปงผ้าปูผ้าเช็ดตัวมีให้ครบเลยนะคะ มีให้ครบเลย แล้วสำหรับใครที่แบบว่าอยากรีดผ้า อ่า มีเตารีดให้ด้วย มีห้องแต่งตัวนะคะ อ่า สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูห้องถัดไปนะคะ พาไปดูห้องถัดไปนะคะ อ่า ตรงมาเลยห้องถัดไปนะคะ อ่า ห้องถัดไปก็จะเป็นห้องนอนนะคะ อ่า มีเตียงเสริมนอนได้อีกนะคะ นอนได้อีก ห้องนี้ก็จะนอนไปเลย สามสี่ คนนะคะ นอนไปเลย สามสี่ คน เป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็ห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำในตัวแยกเปียกแยกแห้งนะคะ แล้วก็ตรงห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงห้องนั่งเล่นก็จะมีห้องน้ำอีกนะคะ ห้องนั่งเล่นก็จะมีห้องน้ำอีกนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำตรงห้องนั่งเล่นก็จะไม่มีฝักบัวนะ ห้องนี้ตรงห้องนั่งเล่นจะไม่มีฝักบัวนะคะ ส่วน อ่าที่จอดรถนะ ในบ้านได้หนึ่งคันนะคะ แล้วก็หน้าบ้านได้อีกอ่ายาวๆเลยถนนกว้างมากจอดได้นะคะ เป็นบ้านหัวมุมนะคะ อ่าจอดได้เยอะเลยนะคะ ชอบมากบริเวณบ้านสวยชั้นเดียวน่ารักนะคะเป็นบ้านน่ารักมากๆนะคะโปร่งโล่งสบายนะสะอาดส่วนครัวมีเคาน์เตอร์บาร์อย่างดีนะคะอุปกรณ์ครัวครบครันมากๆเลยนะคะตู้ยงตู้เย็นก็ใหญ่มากเลยนะคะ นี่แล้วก็ห้องที่สามนะคะห้องที่สามอยู่ตรงนี้นะคะเตียงห้าฟุตนอนได้สองท่านเป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะคะแอร์ทั้งหลังเลยนะ บ้านสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวพิงกี้จะพาไปดูห้องที่สี่นะคะพิงกี้จะพาไปดูห้องที่สี่นะ อ่า อันนี้เป็นมุมปิ้งย่างนะคะมุมปิ้งย่างอันนี้เป็นห้องที่สี่นะ ห้องที่สี่เตียงห้าฟุตนะคะแล้วก็ ห้องน้ำในตัวนะคะห้องน้ำในตัว นะคะแยกเปียกแยกแห้งนะ ไหนใครอยากไปดูทะเลบ้างนะคะมามาพัทยาทั้งทีต้องแบบว่าไปทะเลกันเนาะ สระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำสวยน้ำใสน่าเล่นนะคะ บรรยากาศกำลังดีนะคะไม่ร้อนมากนะ เดี๋ยวพิงกี้นะคะเดี๋ยวพิงกี้พาไปทะเลนะเดี๋ยวพิงกี้พาไปทะเล นะคะ เดี๋ยวพิงกี้หากุญแจก่อนนะไหนใครอยากไปทะเลบ้างนะคะใครอยากไปทะเลบ้างนะคะเดี๋ยวพิงกี้พาไปทะเลนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปทะเลสักครู่หนึ่งนะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะแบบ จะเดินก็ได้นะคะเดินก็ประมาณสิบนาทีนะคะแต่พิงกี้เพื่อความรวดเร็วไม่อยากให้คลิปมันนานพิงกี้ก็จะพาแบบว่านั่งรถไปปุ๊บเดียวนะคะไปดูทะเลหลังหมู่บ้านนะคะ โอเคนะคะ คุณยายรอนี่เหรอ คุณยายรอที่นี่นะคะ โอเคบ้านสวยน่ารักนะคะร่มรื่นมากๆนะคะ โอเค แต่อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะถนน อยู่หัวมุมเลยนะคะจอดรถได้หลายคันนะคะถนนกว้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทะเลกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปทะเลกันพิงกี้จะพาดูทะเลนะคะ ที่อยู่อ่าใกล้บ้านหลังนี้นะคะเดี๋ยวพิงกี้จะพาไปดูทะเลนะคะ ว่าบ้านหลังนี้ใกล้ทะเลมากเพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นเดินก็ได้นะคะแต่เพื่อความรวดเร็วเนาะก็คือ อ่าเดี๋ยวพิงกี้จะพาไปทะเลนะคะที่เห็นอยู่ที่เห็นอยู่นะคะ ก็ทางไปทะเลนะคะเดินประมาณ เดินประมาณสองร้อยเมตรนะคะเดินประมาณสองร้อยเมตรนะคะ นี่นะคะก็เลี้ยวไปก็จะเป็นทะเลแล้วนะคะ ก็ใครที่พักที่ หมู่บ้านนี้นะคะก็เขาจะมีคีย์การ์ดให้นะคะ หมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านมาเจติกนะคะ หมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านมาเจติกนะ จะอยู่พระตำหนักนะคะอยู่ใกล้ท่าเรือไปเกาะล้านนะคะ Walking Street นะคะ อ่า จุดชมวิวสทรห้านะคะเขาพระใหญ่นะคะจะอยู่ใกล้กับบ้านนี้นะคะ อยู่ใกล้กันนะคะประมาณกิโลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ใกล้ที่เที่ยวเยอะนะคะ ก็จะ แตะคีย์การ์ดนะคะเสร็จแล้วก็สามารถเปิดไปเจอ นะคะก็ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นประตูหมู่บ้านนะคะเป็นประตูหลังหมู่บ้านก็จะแตะคีย์การ์ดตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดประตูนะคะเจอทะเลเลยนะคะ ได้ยินเสียงคลื่นหรือเปล่าเอ่ยนะคะ อันนี้คือทางเดินไปทะเลนะมาถ่ายเซลฟี่นะคะรับลมรับบรรยากาศทะเลได้นะคะอ่าสวัสดีค่ะพิงกี้พาชม อ่าทะเลหลังหมู่บ้านบลูฮาวายนะที่เดินจากบ้านประมาณสองร้อยเมตรนะคะแป๊บเดียวนะคะเดินแป๊บเดียวก็จะเจอทะเลเลยเป็นหาดส่วนตัวนะคะเป็นหาดส่วนตัวนะคะชื่อว่าหาดโคซี่นะอันนี้จะอยู่ใกล้กับ แคปเบดแอนด์คอนดอมนะคะใครที่เคยมาทานร้านอาหารก็จะน่าจะเข้ารู้จักนะคะอันนี้จะเป็นหาดค่อนข้างส่วนตัวเลยนะคะทะเลเล่นได้นะคะทะเลเล่นได้คือใครที่จะแบบว่ามาหาดนี้ได้ต้องแบบว่าพักอยู่แถวนี้นะคะที่พักอยู่แถวนี้นะ นี่อ่าตอนตอนนี้แบบว่ากำลัง แบบว่ามีคลื่น หน่อยๆนึงนะคะ ก็มีแบบว่าอาบดงอาบแดดนะ ก็เล่นน้ำได้นะมีคนเล่นน้ำได้นะ ข้างๆก็จะเป็นร้านอาหารนะคะข้างๆก็จะเป็นร้านอาหาร นะคะ เป็นบ้านที่แบบว่าฟังก์ชันครบมากเลยนะคะอยู่ใกล้ทะเลอีกต่างหากอยู่ใกล้ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ จากบ้านก็ ไปช็อกโกแลตแฟคทอรี่กับเดอะสกายแกลเลอรี่เพียง ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะคะเป็นบ้านที่แบบว่า อ่าใกล้ที่เที่ยวมากแล้วก็มีฟังก์ชันครบนะคะ อ่าฝากด้วยนะคะบ้านยังว่างนะคะ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาบ้านยังว่างนะ น้ำทะเลก็ใสสะอาดนะคะ น้ำทะเลก็ใสสะอาดนะ น่าเล่นนะคะมีคนเล่นด้วยนะมีคนเล่นด้วยนะ ที่เห็นอยู่จะเป็นเกาะล้านนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นเกาะล้านนะ บรรยากาศดีตอนเย็นพระอาทิตย์จะแบบว่าพระอาทิตย์ใกล้ตกอ่ะพระอาทิตย์ใกล้ตกจะสวยมากๆเลยนะคะ อ่าถ้าตอนเย็นพาแบบว่าเด็กๆเดินมาเล่นทะเลได้นะคะไม่ต้องขับรถไปให้ ให้รถติดเนาะอ่า เดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวพาไปดูหลังอื่นๆที่สวยๆเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมค่ะ